สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มี FC มาเยี่ยมมายามครับนี่ครับผมเป็น FC ผมเป็นว่าพี่
ครับเบิ่งโดนแล้วล่ะเบิ่งโดนมีคนเรียกร้องมาหากันเลยเอ้า
ครับ ครับ เพิ่นมาแต่อุดรครับนี่คือเพิ่นกับมีช่องเจ้าของครับช่องอีหยังครับพี่
M barber พาแดกครับ
M barber พาแดก
นะไอ้บอกภาษาแต่ภาษาอังกฤษใช่ไหมเนาะ
ครับ ครับ มาจากจังหวัดอุดรครับทุ่มเทมาอุดรนี่อยู่อำเภอใดพี่หรืออยู่ในเมืองเลย
อำเภอเมืองเลยครับ
อยู่ในเมืองเลยบ่
ครับ
โอ้
แถวสนามบินแถวสนามบินใช่ไหม
พี่โอ้ครับ
มีคนบอกว่ามาหาได้อันแล้วมาหาได้อันแล้วก็เลยอ้าวผ่านทางบ้านวันดีจะไปยโสวันดีกันเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวแวะนะพาอันไปกินข้าวนะถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนาะเราก็
อ่า ครับ อ่า
วันเยี่ยมยานบ้านอู้ ก็รู้สึกว่า บ้านบรรยากาศดีนะ
ครับ
เย็นดีแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติดีแล้วที่สำคัญคือเหมือนแบบเขาจะอยู่บ้านนอกเนาะแต่จริงๆบ่แม่นเนาะข้างหน้ากับมีปั๊มมีหยังแบบ
อ่า ครับ ครับ
อำนวยความสะดวกดีจังซี่แล้ว
ครับแม่น นี่ครับเพิ่นมากันสองคนครับนี่ครับ <laughs> ผู้หนึ่งครับ ครับเพิ่นมากันสองคนเพิ่นขี่รถมาเลยครับนี่ขี่รถเก๋งมาครับนี่ขี่รถเก๋งมา ครับเออเฮ้ยครับเหี้ยเพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงผมมื้อนี้เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำว่าซั่น
แม่นมากินข้าวกันมากินข้าวพอดีพาทางบ้านกันเลยว่าเอ้ย
เออเออ เออ ครับ
มากินข้าวกับอันกันนะแซ่บๆเลยเนี่ย
ผมขอบคุณเพิ่นมากๆครับมื้อนี้
ครับผม
ขอบคุณพี่เพิ่นมากๆครับโอ้เดินทางมาแต่ไกลมาจากอุดรธานีมัน170กว่าโลมื้อนี้
ประมาณ180ประมาณนี้เดี๋ยวจะไปยโสต่ออีกเดี๋ยวกลับอันต่อแล้วมีโอกาสก็
ครับ พี่ โอโอเค เออ
มีโอกาสเดี๋ยว พาอันไปแวะไปกินเลยขอนแก่นเนาะมีโอกาสเนาะ
ครับเออ
เพราะว่าเดี๋ยวพี่มีรีวิวอยู่ในขอนแก่นอยู่
ครับผม
มีโอกาสเดี๋ยวพาไปแซ่บๆเลยเนี่ย
ครับผมโอ้สันติพี่เออคือครับพี่ผมว่าอยู่
ครับ เออ
<laughs>
บ่รู้ว่าในช่องบักเบิงผมว่าบอเดอร์เราลองเบิงกันสิเพราะว่า
อ่า ครับยังว่าเดี๋ยวผมก็บ่เคยเบิ่งคือกัน <laughs> ว่าช่องพี่นะผมว่าพี่ว่าผมว่าท่านได้เคยเห็นแต่มันเอ๊ะจังแม่นว่า
บ่เคยเบิงคือกันวะ
ผู้ใดผมหรือว่าผมเคยอยู่มันลืมแต่มันจังได๋มันลืมจังได๋บ่แต่ผม
อ่า
ส่วนมากผม จังได๋บ่โอ๊ยผมก็บอกคือ
เอ้ยธรรมดาละก็ธรรมดาก็ความสนใจแต่ละคนบ่เหมือนกันเนาะ
ครับ
อาจจะมองแบบในเรื่องของเบิงเครื่องเสียงหรือว่าเล่นเกมพวกเนี้ยเป็นธรรมดาแล้วความสนใจแต่ละคนบ่เหมือนกันว่าพี่ก็
ครับ เออ แม่น ครับ
สนใจก็เป็นเรื่องเนื้อส่วนใหญ่แต่ว่าเป็นเรื่องก๋วยเตี๋ยว
ครับ ครับ
เนี่ย
อ๋อเป็นจั่งซี้บ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้มักกินเนี่ยส่วนหลาย
แม่นกินเนี่ยก่อนเดี๋ยวเพราะว่าล่าสุดก็มารีวิวอยู่เนี่ย
อ๋อ ฮะ
อยู่ห้องขี้เนี่ย
ครับ
ห้องขี้ก็เขาก็เพิ่งเฮ็ดไปก็แต่จะแตกล้านแล้ว
อ่า ครับ
แต่เนี่ยคนเบิ่งสิ
ครับ
ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆแหละทางกาฬสินธุ์แล้วก็ต้นใหญ่ๆไอ้ต้นบ้านยังนะ
บ้านนี้ยังก็ไอ้บ้าน
ห้องกี
ฮะ
ห้องกีเนาะแม่นปะ
บ้านห้องฮี่บ่ครับบ้านนี้
บ้านปากทางฮี่นี่ปากทางที่เล่นนี่เพิ่นปากทางฮี่
บ้าน ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่มาเบิ่งรับชมแล้วก็
ครับ
เขียงเดือห้องกี้นะที่แบบ
ครับ
อำนวยความสะดวกในการให้ทำมือนั่นนะขอบคุณหลายๆเสียงเดือ
ครับ ครับ เอ้ยวันนี้นะครับวันนี้ดีใจมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับที่พี่เขามาเลี้ยงครับโอ้กับช่องนี้เลยนะ ช่อง
ส่งอย่างนะ
อะไรนะพี่
<laughs>
ช่อง
M barber พาแดกครับ
เออ Barber พาแดกครับ
มาแล้วเด้อทุกคนบอกให้มาหา
มาเด้อโอ้โหเด้อดอน
ลาบปากว่าเจ้าบ่ดีไอ้
เออครับผมมีทั้งก้อยด้วยเออ
ก้อย
วันนี้เขาเอิ้น
มื้อนี้ต้องกิน
ก้อยเนื้อ
เอ้ย
ก้อยเนื้อ
ต้องกินนะมื้อนี้
ได้ต้องกินสิครับผมเออต้องกิน
เจ้าว่าเจ้าบ่กินที่บ่ไอ้เองเลย
ก็กินด้วยโดนๆกินทีนึง
เออได้
แต่มื้อนี้ได้เนาะ
กินได้กินได้กินได้
รับแล้ว
จัดไปพี่
นี่ละอาหารเนาะตำหุ่งบอกเลยว่าสูตรฝีมือผมตำเองนะครับที่ร้านค้านี่
นี่
นี่ทั้งปลาเผามือนี่ นี่ครับเดี๋ยวรอแต่น้ำจิ้มอย่างเดียวเลยเอาใส่ลงไปก้อย
เอา
โอ้สุดยอดเลยวันนี้เอา
น้ำเจียวก็มีอยู่ด้วยน้ำเจียวเขาอยู่ใส่เลยนี่
น้ำเจียวนี่นั่นเลยครับพี่
โอ้
ครับ
ถาดห้องกับสีใหญ่จักหน่อยนะมันเคยเบิ่งหลายๆเนาะ
เออเออ
น้ำเจียวว่ะใส่ตัวนี้พอใส่ถ้วย
กินนี่คุยตำหุ่งกับพ่อบ่
เจียวเดี๋ยวเอานี้ใส่มีดไหมขอ
เอาดีออกก็ได้ตัวนี่มันผักมันหลายอยู่นี่เด้เดี๋ยวเอาผักออกก่อนโอ้หล่นโอ้
เออ บอกแล้วพอดี
ข้าวเหนียวหลายๆเลยมื้อนี้ไม่ไอ้อันถุงหนึงครับผมกินได้มาได้เด้อ
ครับผม ครับผม
สองถุงอยู่เห็นมาก็ได้
เออ
อ่ะพี่เอ็ม
โอ้เบิดมาเลย
โอ้โห
ผมกินซะยังได้นะ
ครับครับใส่เลยครับพี่
ใส่เลยเลย
อันนี้กินใส่ไปเลยครับ
มาก
มากอะไรนะ
อืม
มากไหมซูมได้ไหนไอ้อัน ได้อยู่ดอกนะ
ได้
เห็นหอดตาเจ้าว่าเขาทายไปเลยเด้อเจ้าทายไปเลยเด้อนะเอาให้นะ
งั้นเนาะ
หันส้มตำออกดิหันขนมจีนบอกเออเดี๋ยวละ
เอามาครับมามา
มามามาเอา
เอา
เดี๋ยวสองสาม
มา
สวัสดีครับทุกคนนะ
สวัสดีครับผมเอาบอกกันไอ้ต้องเจ้า
ครับ
เดี๋ยวตื่นเต้นไหม
มื้อนี้ครับช่องเขาไอ้
อ่า
ไอ้ของคียังครับพี่
อ่า
สามรอบแล้วไม่เคยจับเลย
ไม่เคยจำเลยมา channel ผมไม่เคยดูกัน
M Barber พาแดกครับ
เอ Barber พาแดกครับชื่อ
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
ครับชื่อนี้เหมือนชื่อที่แบบค่อนข้างที่แบบว่าเท่ๆมากครับพี่เปิดร้านตัดผมพี่
ใช่ครับอดีตครับ
โอ้อดีต
ใช่
มีคำว่า barber ลงท้ายด้วย
ใช่ครับ
ผมไม่เคยดูช่องพี่หรอกแต่ว่าผมพี่มาผมไม่รู้จะไงว่าไงมันมาหลายคน
เข้าใจเข้าใจความชอบมันต่างกันเนาะ
เข้าใจ
มาวันนี้เรามีก้อยเนาะมี
ใช่
มียางปลาเผาที่ชอบกิน
ใช่
จ้าแซ่บว่าเป็นมื้อนี้ที่ตำส้มตำมาแล้วแซ่บว่าเขาบอกว่าภาษาอีสานเขา
คือว่าครับมันกับส้มตำนี่ผมตำเองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ตำซูก็กินผ้า
แต่ว่าใส่น้ำตาลเนาะ
เพราะว่าผมว่าใส่น้ำตาลบ่มักหวาน อยากให้พี่ได้สัมผัสกับอาหารอีสานบ้านผมกสิณนี่มันเปรียบเทียบอุดรมันสิต่างกันอยู่แต่อุดรผมเคยไปเที่ยวมันก็แซ่บอยู่เด้
แซ่บแซ่บ
พอดี FC พาผมไปเที่ยวบ้านหนองลูหี
นะน้องอย่างนะ
น้องลิงลูหีอย่างนั้น
น้องลูหี
น้องลู
ไม่ใช่
น้อง
น้องลูไอ้
หูลิง
เออลูหี
ชื่อแปลก
แน่นอนนี่ของแท้เลยนี่
ชื่อแปลกๆอยู่แต่ว่าที่กิ่งให้ไป แต่ว่าลาบก้อยแถวนั้นมันก็แซ่บอยู่
แม่นก็คือกันละบ่ต่างกันดอกกันเลยแต่ว่ามื้อนี้ดีใจได้มาหาดิมี
แมนแมน
บอกเออ
แมนครับเออเออเออ
ปกติเนี่ยอันบ่ค่อยได้กินก้อยอันบ่เพราะว่าเออนานๆที่ได้กินเนาะแต่มื้อนี้สิกินเนาะ
ครับ มื้อนี้จะกิน มื้อนี้จัดไปจัดไปครับมื้อนี้
มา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 
ขอบคุณพี่เพิ่นมากครับนี่เด้อ
ครับขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณมีความสงสารความเมตตาสงสาร
ครับ
ที่มาเล่นน้ำละกันมีความว่า
เว้าเป็นเว้าเป็นเว้ย
บ่แบบยังไงโอ้ตามสถานะผมได้อพี่ผมก็อยู่กินกับจนอยู่คือว่าน่ะ
อ่า ก็ดูแลกันไปตาม
มื้อนี้ คันว่ามีคันว่ามีพี่เพิ่นมาผมก็บ่ได้กินแบบนี้ครับอาจสิต้องสิได้กินแบบไอ้แกงปลาธรรมดาแบบว่าบ่ได้อาหารเลิศเลอบ่นี่มื้อนี้ถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศผมเลย
กำลัง ครับครับ
นี่แหละคือโดนๆสิได้กินนั่นเอง
ครับ
สำหรับคนแบบฐานะจนๆทั้งผม
โอ้เวลา
เราบอกไปเราบอก
ถือว่าเป็นคนโอเคดีเดี๋ยวกินไปรับเขาบอกคำถามไปรับเนาะจังหน่อยเนาะ
กินแม่น้ำ
ส่วนมากครับส่วนมากมีแต่ FC แหละพี่มาเยี่ยมมาหยามสิได้กินพวกเนี่ยงัว
แม่น
อย่างเนี่ยก็มีแต่ FC เขาซื้อมาสู่กินมาเลี้ยงครับงาน
อ่า เอาลองซิมก่อนดูเจ้าบ้านลองซิมก่อนซื้อไว้
เอาโอเคครับพี่
เอา
เอาก้อยก่อน
ก้อยเนี่ยก้อยเนี่ย
ก้อยเนี่ยนะครับ
ปกติปกติบ่กินดิบตัวไหนนะบอกเลย
ใหญ่ๆนี่นะ
นี่เอ้ยเอา
ครับ
นี่นะนี่อุ้ยอันนี้เขาเศร้าวะนี่
งานเขาเข้าแท้ก็
เขาเศร้าเลย
งานเขาเข้าแท้เออ
นี่อาหารโปรดอันปลา
ครับพักเลือด
ตำบักหุ่งเจ้าเอาแม่นี่ตอนเจ้าดินี่
ลองก้อยดู
ครับผม
จานเจ้าอยู่ไส
ดูเลยครับ
เนี่ย
เอาใส่โคกวะโคกเอาไว้พี่ก่อนก็ได้ไว้สิไว้สิ
ก้อยอร่อยร้านนี้
นั่นผมบอกว่าอร่อยอะผมจะคิดว่าพี่จะชอบไหมผมก็เลยพาไปซื้อเนี่ย
เออคนเมืองนะคนเมืองนะ
รสชาติมันดี
มันมีช่องพี M barber
ครับก็
โอ้แซ่บเดี๋ยว
สวัสดีครับ
ลองตับบักหุ่งดู
ช่องพี่บาร์เบอร์
M barber
M barber ครับสวัสดีครับทุกคนครับ
พาแดก
FC ช่องพี่ M barber ครับ
แน่นอนนี่เลย
ส้มตำอันนะส้มตำอันนะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับวันนี้
บุย
เนาะ FC ของช่องพี่ M barber ใช่ไหมพี่ เป็นครั้งแรกเลย
ข่อยก็เป็นผู้ติดตามเพิ่น
อ๋อครับ
มานำเพิ่นมาเพิ่น
ครับผม
แต่ว่าข้าวเหนียวเขาอีกถุงนี่สิวะเอาพี่
เออ
เออคนละถุงคนละถุงบ่เอาไอ้เอ็มนะมดกัดข่อยวะโอ้เออ
หมดหลายเทียบ
มดกำลังขึ้นว่าฝนบรรยากาศมันยังฝนสิตกอยู่เลย
ฝนจะตกนะ
เห็นบ่
แม่น
เอาเจ้าเบิ่งดูหน่อยมันจะครึมๆมันสิฝนตกบ่
แม่นเป็นสิบ่แม่นนี่แบบ
เอาพี่มา
อาจจะใช่
มดก็เลยออกนะแต่ว่า
ครับผมแดงออกมาข้างนอก
ปกติไอ้อันเจ้าก็นอนอยู่ปีนี้บ่
ยังนั่นเดี๋ยวนี่
คันบรรยากาศดีจังซี่
ครับเพราะว่า
อันเปิดป่าใช่ไหมเปิดจังไหนไม่ได้กินป่าแซ่บ
กินปลาแซ่บบ่ครับพี่เดี๋ยวผมเอา
แม่นโอ้คือนำแต่ก้อยข้างอ่ะ
โอ
ก้อยแซ่บขนาดนี้ก้อย
้ย บ่ แม่นแท้บ่
การเปิดปลา
อ่า
ก็ ไม่ต้องกินภายนอกก็ได้มันเค็ม
อ่า
นี่ครับแค่แกะเลย แกะอย่างนี้
นี่
โอ้ยผ้าเข่าสิไง
นะครับ แกะอย่างนี้แต่ว่าปลานี่แนะนำนะครับถ้ากินได้หมดถ้าเหลือไว้ให้แกะลอกหนังนะถ้าไม่งั้นถ้าต่อไปชั่วโมง
อ่าต้อง
2-3 ชั่วโมงพรุ่งนี้ผ่านไปมันจะเค็ม
อ่า
บุย
มันจะเกลือจะซึมเข้าไปเนื้อปลานี่
ตรงไหนแซ่บสุด
ความรู้หลายเลย
ตรงไหนแซ่บสุด
ตรงไหน แซ่บจุดคือเนื้อตรงข้างในตรงนี้เลย
นี่เลยว่า
เนี้ยเลยบ่
ใช่
โมแมนพุ่งมันวะพุ่งแซ่บวะ
มันหวานบ่ไอ้
พุ่งมันสิมีโอ้ยมันจะมีขมด้วยครับระวัง
ผมจังหน่อยนะ
ยัง
หวานดีบ่
โอ้ดูดีดูดี
เนื้อหวานดีบ่
ปลาเผาร้านนี่โอ้ยผู้ใดบ่ได้กินไก่ย่าง
บ่
ร้านไก่ย่างส้มตำปตร้านนี้ว่าคักเด้อ
ลองดูดิ
แต่ผ่านมาเขาต้องเคยกินกันเก็บทุกคน
แม่นบ่
ผ่านมากาฬสินธุ์บ้านผม ครับแม่น
มันเป็นทางผ่านบ่ไอ้
เป็นทางเขาทางก่อนฮอดย่างตลาดเลยนี่ ตัวเสื้อ แล้ว
ผ่านมาแต่กาฬสินธุ์นี่ต้องผ่านตรงนี้ก่อน
โอ้ นะครับนะครับ
สิไปขอนแก่น
เออเราให้ฟังในอันว่า
ครับ
ตอน เฮ็ด YouTube แรกๆอะพ่อสอนอะไร
เนี่ย
ยูทูบแรกบ่
แมนแมนแมน
น่าจะเป็นปี59 59 58ประมาณนี้
59 เกิดหยังขึ้นถามได้ว่าที่ได้เปิดซ่องเกิดหยังขึ้น
ครับ
เห็นผู้ใดหรือจังได
ผมบ่
จุดเริ่มต้นเลย
คือว่าตอนแรกเฮ็ดเพื่อความสนุกสนานเห็นเขาคนอื่นเขาเฮ็ด
บ่แม่นหมายถึงว่าเห็นผู้ใดเห็นเป็นไอดอลก็แรกๆนะที่ว่าเอ้ยจังซี่นะปกติว่าพออย่างปี59เด็กคนบ่ค่อยเล่นคอมเลย เป็นบ่
ลูกอีสานเด้อ
ตอนแรกว่า
เห็นไหม จำได้บ่เบิ่งไผนะเป็นแบบว่าเป็นแนวทางกันเลย
ชื่อเลยบ่นี่
ไอ้นั่นอาจจะจำได้เป็นพวกกันย่างอันช่องชอทางกสินผมนะครับ
อ๋อ
แล้วทางกสินผม
ยุคแรกเลย
ยุคแรกๆนี่มันว่า
ครับ แม่นครับตั้งแต่แรกเลย
เนาะอีสานบ้านหนองน้อยมาเลย
อีสานมันน้อยไป
ยัง
มาทีหลังเขาอีกนะใช่ปะ
อืมความ
มาเออ วิถีอีสานบ่แมนบ่
อันยก
แมนแมนแมนบ่
ครับผมจำอยู่
ฝนสิตกอีกแล้วว่า
เราที่จังไรไปซื้อกล้องจังไดมีความรู้จังไดอธิบายฟังนะ
ผมก็ซื้อกล้องผมศึกษาจากใน
ว่าเป็นกล้องตัวแรก
YouTube เพื่อกัน
โอ้
ตอนแรกครับ บัดมีเวลาเขาศึกษามาได้แล้วเขาก็ไปซื้อ
อ่า
ปัญญา
ตัวแรกจำได้บ่ซื้ออย่างกล้อง
กล้องตัวแรกๆ SJ Wi-Fi
อ่า
บนแล้ว
SJ Wi-Fi 2,000 หรือว่า 4,000 นี่แหละ
โอ้
ใช่ได้ตอนแรก
โหเอาแบบตอนนั้นราคาเท่าไหร่จำได้บ่
จำได้ 2,000 กว่าบาทครับผมซื้อ
โอ้
จำได้แป๊บเลยครับแต่ว่าพอคอยชัด
บอกเลย
กันผู้ใดย้อนในเบื้องคลิปหลังผมจะเห็นกล้อง SJ ผมใส่ของ
อ่า
SJ
ต้องผมยาวตอนนั้น
แม่นตะกี้ผมยาวแม่น
รอคักผม
ช่วงนั้นผมยาวแน่นอนแม่นนะพี่พี่ก็เห็นเด้ พี่ก็ผมยาวแต่ว่าหลังๆมา
อยู่ชั้นสองทั้งเฮียนน่ะเฮ็ดแนวกิน
แม่นบ้านหลังนั้น
กับหม้อกระทะ
แม่นบ้านหลังนั้นคือบ้านอ่าวบ้านแม่ย่าบ้านเกิดพ่อผมถูกมั่งไปแล้ว
ที่เจ้าตำบักหุ่ง
แม่น
อยู่ข้างล่าง ไปเอาบักหุ่งอยู่วัดน่ะ
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์เทหน้าเจ้าบ่วะคือโนวาวะ
ที่หน้าไปเลย
จังวะ
ที่หน้าอยู่ไหน
อันนี้
ที่หน้าไหมตะกี้
ไปเอาบักหุ่งวัด
ขายแล้วบ่
แม่น
อ๋อเลยมาเอาเวฟแทน
แม่นครับเดี๋ยวเอาเรียบกัน
อืม
เนี่ย
โอ้คนเฮาต้องอัพเนาะการเคยไปว่าเนาะ
โอ้หมดออกข้างว่ะ
แม่นครับ
โอ้ผมตับ
โอ้แซ่บเลยดิพี่
แซ่บอีหลีวะ
ดีป่ะ
เจ้าคือกินหลายแต่เจ้าก็ว่าเจ้าบ่กินดิบ
กินแล้วมันติดใจมันก็กินครับคนเฮาอยากมันก็ดีก็อดครับ
แต่ว่าน้อยๆแต่ว่าบ่ได้กินดูเห็นป่ะ
ครับถ้าโดนที่กินให้นึงอยู่
เนื้อแล้ว
อร่อยครับ
ผมหรือ
ผมดี
เห็นบ่ ลูกไส้เราเฮ็ดแซ่บเด้อพี่ลูกไส้เรานี่เฮ็ดแซ่บแซ่บเด้อเพราะว่าหยังเพราะว่าตะบัดนั่นตอนแรกตะกี้ไอ้อีดมากกับว่าสิพาไอ้อีดไปกินด้านนี้แหละมันต้องย่านไก่โพด
โอ้
โอ้มันก็มาหาเจ้าอยู่ดีบ่
มาหานี่ครับ
โอ้แม่นมันเนาะ
ที่ผมร่างสะอ่อนพี่อีด
งดกัดว่ะ
อืมแบบส้มตำอร่อยนะ
ผมตำผม
เรากินแบบจืดๆวะเจ้ามักกินจืดๆวะข่อยว่าเจ้าบ่ใส่ปลาแดกเลยนี่
ใส่
ใส่ตัวปลาแดกก็บ่ใส่หลายเด้
ไม่ได้ใส่
ใส่หลายมันก็จะเข้มเนาะปลาแดกก็เด้อ
เจ้าก็บ่กินจะค่ำแน่ซั่น
เรื่อง
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งแหม
ผมกินแล้ว
แม่นบ่
นี่แหละนี่อาหารบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่แหละโอ้ยพี่มันดีใจหลายมือมันมาเยี่ยมมายามเต็มที่เลยพี่ผมโอ้ยจะอยู่ว่าเยี่ยมผมซ้ำนี่เด้อจะว่ากัน
โอ้ยัง
ไปขึ้นบ้านแม่มา
แมนแมนเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวบ้าน
มาเลยเดี๋ยวผมต้อนรับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงพี่ขึ้นเลย เพราะว่าหยังเพราะว่าขึ้นบ้านไม่ต้องมีแนวเลี้ยงแน่นอน
ครับ ก็บางช่วงเราว่าแบบเฮ้ยมักอ่านเลยว่ายังมีจินตนาการมีความมวลในตัวเอง
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือก็อยากให้กลับเป็นตัวเองอีกจักครั้งแล้วไว้ผมยาวเลยเด้อ
นั่นบ่
เอออยากให้ไว้ผมยาว
โอ้ผมยาวๆดิ
ติดตามยุคแรกๆเอ้ยรอเลยผมยาวไม่ดิ
เออ
เหมือนพี่โตที่นี่ฟู่เหรอ
ครับโตที่ที่พูดเลย
แล้วก็อยากเห็นตัดคลิปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
งานเก่าๆอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้จำได้ปะที่ไปKFC ที่ไปยังไงให้เบิ้งแรงเดียว
ครับ
อยากเห็นคลิปท่องเที่ยวไหม
ครับ
เออเพราะว่าโดนอย่างโลกเข้ากับมีเบิร์ดเราหละเป็นบ่ล่ะ
ครับงาน
นี่แพนสิไปเล่นทั้งไหนบ่
ผมบ่
อืม
มันก็อยากไปอยู่เลี้ยงไปนะ เลี้ยงไปอยากไปอยู่ อยากไปแต่ว่าเงินงบประมาณบ่มี
บ่
ปัญหา มีแต่ FC มาส่วน
ชวนไป
ก็สิลงทุนให้ แต่ก็จักสิเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี
ถ้าลงทุนใดก็ไป
ครับ ปัญหาใจนี่คือส่วนมากไงเฮ็ดคลิปกินเพราะหยังเพราะว่ามันประหยัดตื่นเช้ามาเฮาก็กินข้าวอยู่แล้ว
แม่น
แต่เฮ็ดคลิปเที่ยวต่างจังหวัดมันก็เปลืองเงิน
แม่นครับ
ปัญหาคือเฮาเฮ็ดตามพออยู่พอกิน
แม่น
แม่นบ่ล่ะพี่ ครับ ของพี่นี่ ชื่อช่องพี่นี่ออกบาร์เบอร์นึกว่าพี่ตัดผม
ตัดผมอยู่ตะกี้
ที่
เรามาถ่ายวอล์กกิน
เออ
ก็เลยขึ้น
ครับ
ครับ ก็เลยแบบได้เฮ็ดวิถียูทูบไปที่นี่แหละ
ครับ โอ้เบ่งสั่นมาดิ
แม่น
ที่ตัดผมอยู่อุดรบ่
แม่นครับ
โอ้อุดรธานีร้านตัดผมคือสิหลายเนาะ
โอ้หลาย
เอาเจ้า
เปิดปานปลาลูกคอกหมดแล้ว
ไปตัดไสอยู่เที่ยครับ
ผมตัดทุเทียผมตัดอยู่กสิณ ผมมันมีบริการอยู่แล้วผมเพราะว่าไปตัดผมนี่ FC เขา ว่ามาตัดฟรีๆได้จะตัดให้พวก FC ติดตามผมนะ
โซ่ตัดเดอร์ไปผมยาว เดี๋ยวไปอุดรเดี๋ยวสิไปเอา เดี๋ยวมือหลาพานสิเอามาซอยให้มันแบบบางๆคือนี่ผมยาวๆกำลังรอ คือตะกี้เลยวะ
ครับ
ไว้ดวดเข้าดิเอ้ยคักเลยตะกี้
ตำแบบลาวๆดีวะ
เออ
ตำแบบบ้านๆเนาะ พี่ลองมัน
ลองแล้วอร่อย
แบบ ไทบ้านไทบ้านเลยแบบ รสชาติแบบนี้เลย
ก็ถือว่าเก่งนะอันสู้ชีวิตมาได้เนาะตั้งแต่ของแม่เสียบ่
แม่นครับ
เออก็ไม่ได้ปัญ
ใช่พ่อแม่ผมเสียมาผมอายุ13 14
อ่า
พ่อผมเสียก่อน
อ่า
ก็ไปผูกคอตาย
อ่า
นะมัน
แต่ปัญหาอาจจะปัญหาไปก็แต่ว่าประเด็นคืออันบ่ดื่มแอลกอฮอล์เนาะเป็นบ่ยาเสพติดบ่ยุ่งเลยบุหรี่บ่สูบเนาะแม่ยิ่งบ่เอา เอาบ่
ไม่ยิ่งเอาอยู่
<laughs>
ยื่นออกมาอีกหน่อยพี่นะ
แต่ว่าบ่ได้เดือดร้อน
ซ่าๆนิดนึง
บ่ได้เดือดร้อนผู้ใดเนาะก็พี่รู้สึกว่าเอออาจจะมีความสุขเราที่สำคัญคือเรื่องเกมเนาะ
เออ
ใจแบบอยากเล่นเกมน้ำ
วันฝนตก
โมแมนเลยครับฝนตกทันทีเลยพี่ตกไปว่าเป็นไปไม่ได้
เออเรื่องเกม PS4 ปกติเล่นเกมอย่างเนี้ย
เกม PS4
อ่า
เกม PS4 นี่
อ่า
ผมจะเล่นเกมฟุตบอลเกมทหาร
อ่า
เป็นส่วนมากครับ นี่แหละคือหลักที่ผมมัก ครับ
ฟุตบอลมักทีมไหน เว้าดีเด้อเว้าดีเด้อเว้าดีเด้อ
ผมมักทีมอังกฤษทีม
สโมสร
สโมสรของลีกนะครับ
อ่า
ลีกครับนะครับผม
เออ
แชมเปี้ยนลีกนะครับ
เออมักไป
ผมจะชอบของทีม หนึ่งก็คือเชลซี
นี่
เชลซี
เข็นขึ้นบ่ทุกมือเนี่ย
ฮะ <laughs> เฮ้ยเจ๋ว
เดี๋ยวรอไปก่อนเลยวะ
ครับผมเชลซี ลิเวอร์พูลก็มักครับ
แมนยูมักบ่
แมนยูก็มักครับ
ว่า
มักคือกัน
โอ้ แต่เบิ่งบอลเบิ่งหยังปกติอยู่ว่าเบิ่งเออ
เบิ่ง
สำหรับแฟนแมนยูฝากบอกแหน่ว่าจังได๋ช่วงนี้ กำลังกลับมาเด้
ครับผม
เออ
เออ
เป็นเด็กหงส์หรือเปล่าเนี่ย
แมนยู แมนยูเนี่ย แมนยูเนี่ย บอกเลยว่าสู้ทีมตะกี้บ่ได้ครับ แมนยู ส่วนสมัยตะมี
มีป๋า
สมัยตะไมเคิลโอเว่นน่ะ เก่ง
ว่า
แมนยูน่ะ
โอ้ เอ้า แสดงว่าเบิ่งตัวช่วงโอเว่นย้ายมาอยู่แม่นบ่
แม่น ตะกี้ เดี๋ยวนี้โอเว่นไปทางใดพี่ คือบ่เห็นตะกี้
เลิกเซาแล้ว ไปอยู่สโต๊กแล้วก็แขวนสตั๊ด แม่น
นะครับ
แขวนแล้ว แล้ว โอ้ย แล้วอายุประมาณ 40 กว่าแล้วบ่ จะ 50 แล้ว
เจ้ แม่น ไมเคิลโอเว่นมาดิ
แม่น
อย่างน้อยไมเคิลโอเว่นผมก็มักเบิ่งนี่นี่
โอ้ ช่วงแรกช่วงนั้นได้แชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ ได้หลายแชมป์อยู่ ยุคนั้นน่ะ
โอ้ ครับ
ดีอยู่
ครับ
ชุมพวกกาลิก พวกอย่างยังอยู่อ่ะ
ครับผม
ก็อยู่แต่เบิ่งในยุคของป๋าเฟอร์กี้นั่นดิ ยุคเฟื่องฟูสุดท้ายเห็นปะ
สมัยตะกี้เบิ่งแล้วเนาะ ผมก็เบิ่งหมดเด้อล่ะ
เออ
อุ้ย บ่ธรรมดา
แต่มักกับมักลิเวอร์พูลอยู่จังหน่อยเนาะ
ครับ
ส่วนมากคนมันทายเล่นนำบ่เคยเว้าเรื่องว่าเรามีความรู้แบบนี้พร้อมเด้เนาะ เรื่องว่าวเรื่องหยัง
เออ เรื่องว่าวนี่ ผมอยากให้ฝากนะ เรื่องการละเล่นแบบ
โอ้ หมด
เข้าสมัยก่อนใช่ไหม ที่มันเริ่มจะสูญหายแล้วเนาะ เพราะว่าทุกมื้อนี้เด็กเล่นมือถือเนาะ
ครับ
อยากจะบอกจังได บอกแนะนำเลย ให้คนมันลองหัดเล่นว่ามันม่วนจังได
เรื่องว่าวนี่นะครับ ผมก็อยากให้หัดเล่นดู เพราะว่าเป็นประเพณีบ้านๆ คือว่าคันเฮาแล่นไป มันมีเสียงธนูเนาะ
เออ
สืบสานประเพณีนะครับ แล่นว่าวครับ แล่นว่าว ภาคอีสานนี่ คือเดี๋ยวนี้คนจะเล่นว่าวหลายเพราะหยังเพราะเล่นว่าวหลาย
แม่น
เพราะเด็กน้อยรุ่นใหม่มันออกมา มันก็เล่นหลาย มันมาเรื่อย
แต่ซุมื้อนี้ถือว่ามันเริ่มจะสูญหายเนาะ เด็กเล่นมือถือมากกว่าเนาะ
คนเด็กน้อยเขาจะมักเล่นนะ สไตล์แบบนั้น แบบสไตล์แบบคือว่านั่นแหละ แบบสไตล์แบบไอ้ มักเล่นสไตล์มือถือ พวกของแก๊กๆ พวกฟังเพลงฟังหยังอะนะ แต่คนที่เคยห่างเหินจากการเล่นว่าวไปนานๆ มันสิคิดว่าขี้คร้านเล่นแล้ว เขาบ่อยากเล่น ตะกี้ผมก็เล่นดูว่าวนะ แต่ว่าซุมื้อนี้ผมมันบ่ค่อยได้เล่น เพิ่นห่างเหินไปปี 2 ปี บ่คิดอยากเล่นเลยบัดนี้
ว่า
ครับ เพราะคันเล่น คันได้เล่นแล้วเล่นแบบ คันเล่นแล้วมันเล่นมันติดใจ มันม่วน มันก็เล่นต่อไปเรื่อย
ตอนมันขึ้นฟ้ารู้สึกจังได ตอนมันขึ้นฟ้า
ดึงแฮงครับ
ว่า
แม่นครับ ดึงแฮงเลย
ดึง
ซ้ำ ปิว ดึง ซ้ำเฮาตกปลาป่ะ
มัน โอ้
มันดึงคนป่ะ
ดึงคักก็ตกปลาก็มีเด้อ
โอ้ ว่ะ ขึ้นอยู่ขนาดมันบ่ ขนาดที่ใหญ่กว่ามันบ่
แม่น ไปเบิ่งลำผมที่อยู่ด้านหลังแฮงลำใหญ่ครับ
โอ้
คันแม่นเด็กน้อยนี่ปิวไปเลยเนาะ แห้งเลย
เรือหนังมีอีกลำหนึ่งแล้วลำหนึ่งไง
ว้าโอ
บาง
้
เจ้าแล่นอยู่นี่บ่อ้าย
งานรันทงน่ะ
โอ้ บ่มีมันก็โล่งอยู่หม้องนี้
ไปแถวตรงไอ้ตรงหน้าเฮาเนี่ย
เอ้ย
ผู้เดียวเลย
นะ
คักอ่ะ
ครับดันผู้เดียว
ว่า ความสุขเราน่ะ
ตอนนี้ก็ติดตามก็คือติดตามช่องนายอั๋นอย่างเดียวเลยเนาะตอนนี้เนาะมีเพจปะ
ผมบ่
เออเฮ็ดเพจไป
ผม เฮ็ดเรียวเพจนะแต่ว่าบ่เคยเผยแพร่ครับ
เฮ็ดใน YouTube เป็นปะ
เป็นหยัง
ครับ
เดี๋ยวนี้
เพจคนกาฬสินธุ์อรัญผู้ท่าแร่
อ่า
ครับ
แต่ว่ามันก็มีหลายเพจเข้ามาบ่แม่นอ้ายบ่ เพจนายอั๋นนายอั๋นนายอลันอิหยังอิหยังเป็นหยัง
บ่ บ่ ว่าเพจปลอมก็หลาย
อืม
เพจปลอมส่วนมากหลายขนาด ผม <coughs> ว่าตั้งผู้ใดเฮ็ด ทั้งว่านี่ล่ะนี่ตามจับตัวมันบ่ได้
เออ บ่
เออ
ปัญหานี่ทั้งผู้ใดสร้างเพจปลอม
หลายหลายหลาย
หลากหลายครับอย่าไปหลงเสียนะครับผู้ใดมันเพจปลอม
เอ้ย จั่งใดสิรู้ว่าตัวแท้เพจแท้จั่งใดรู้ได้จั่งใดบัดนี้
อ่ะดูจังไหน
อยากรู้ต้องเบิ่งในช่อง YouTube มันจะทิ้งลิงก์ไว้แต่ใต้ช่อง YouTube พิมพ์ไปเบิ่งคนกาฬสินธุ์อรัญผู้ท่าแร่คนติดตาม
อ่า
60,000 กว่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้
เออ
คลิปย้อนไปคลิปเก่าๆนะ
โอ้
คลิปที่ผมนั่งกินข้าวอยู่ริมสระน้ำเหมือนกันนะตอนนั้น
อันที่เจ้าด่ากันอิหยังกันวะ
แม่นนั่นน่ะคือนั่นน่ะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ YouTube น่ะกด ลิงก์มันจะมีคำว่าเพิ่มเติมกันข้างใต้ YouTube มันกดเข้าไป
โอ
เพิ่นได้
มันจะมีลิงก์เฟซ
้
โอ้
เฟซแท้ผม
อันนั้นเจ้าอั่นไปล้างมืออยู่นั่นบ่เพิ่นเลยด่าเจ้าบ่
แม่นไปล้างถ้วยล้างชามเด้เฮาล้างน้ำยาซันไลต์แล้วมาเฮาเอาชามไปจุ่มล้างนี่นั่นก็เลยด่าบัดนี้ผมก็เลยว่าเออเจ้าก็อาบน้ำถูสบู่ผมไปลงจุ่มเหมือนกันซั่นดอกครับ
เจ้าก็มีเหตุผลของเจ้าอะเนาะ
แม่น <laughs> เออ
<laughs> เราก็มีเหตุผลของเราบัดนี้
อืม
เอา
ก็ดีแล้วบ่ปะทะกันและแห้งกันว่าล่ะ
แล้วตอนนี้ก็เว้ากันดีแล้วแม่นบ่
ครับแม่นดีกันแล้วมัน
โอ้โอเคโอเค
ก็เป็นการเว้ากันไป
อ่า
เออบ่แม่นคอนเทนต์เจ้าบ่
ว่า
แต่ว่าเจ้าก็เล่นคืออยู่เด้ข้อยว่า
<laughs>
<laughs> หยอกหยอกหยอกอ้ายหยอกหยอก
บ่ คอนเทนต์ของแท้
ของแท้เลย
ของแท้
เออ
แต่ก็บ่ถือสากันเราก็ดีนำผมนั่นล่ะ
เยี่ยมมา
อ่า
อยู่ว่าบ้านเราอยู่นี่บ่อ้ายนี่ไส
แม่น
ดี
เราหนีเรามีเราไปเรากลับแล้วผัวเราตาย
โอ้
เอา
เอาบ่
นั่น
บ่
เอา
นั่นเรากลับบ้านเราแล้วกลับร้อยเอ็ดแล้ว
โอ
โอ้้
เอาถือว่าอโหสิกรรมกันไปเนาะ
ครับ
บัดนี้บ้านร้างเลยบ่บัดนี้
เออ
ฮะ
ร้างเลยบ่
บ้าน
มีคนอยู่บ่นี่
มี
โอ้ยังมี
แต่น้องชายเราอยู่เด้
โอ้
งั้น
สาอยู่หลังบ้านเราหั่นบ่สาที่เจ้าไปนั่งโอ
แม่นสะหลังบ้า
้
โอ้
นตรงเนี้ย
โอ้ โลเคชั่นถ่ายคลิปหม้องเรามีหลายอยู่
ดีดีดี
อืม
เอาอิ่มแล้วบ่อ้ายจั่งใด
เฮ้ยก็สิ
โอ้
เอาอีกเออ
นี่แหละ เดี๋ยวอิ่ม
แซ่บๆเหรอ
แซ่บๆพี่แซ่บสุดยอดเลยพี่
ป่า
ตรงไปตรงมาครับคนบ้านเราเนาะชัดเจน
ครับนี่แหละแม่นคนบ้านเฮาเป็นจังซี่แหละพี่
ต้องแบบนี้เนาะครับ
ตรงไปตรงมาสไตล์แบบกันกินกันไปคุยกันไปล่ะพี่
แดง
ครับมีหยังมาหาผมโลดครับผมยินดีต้อนรับทุกเลยล่ะ
แต่ว่าช่วงนี้
ครับ มื้อนี้พอดีพี่พอท่านกินข้าวเช้าก็เลยกินแต่พี่ล่ะเพราะว่าพี่มาพอดีพอดี มาก็มาช่วงเช้าๆพอดี <laughs> โอ้ย
แซ่บแล้ว เป็นยังไงบ่อยมากมื้อนั้นแซ่บปะเฮ็ดกับข้าวกับปลา
ครับ บอยวะ
เออ บอยอะ
จำเราได้บ่ล่ะบัดนี้
บอยได้
เออ บอยได้
ขับรถเก๋งบ่
เอาแล้วบาดนี้
โอ้ แสดงว่าขับรถเก๋งคันนั้นต้น
บ่แม่น ฟอร์ด ฟอร์ดนะ ขับฟอร์ดนะแหม
เออ
บอยซอยทีนะ
เออ
จำบ่ได้แล้ว
บอยซอยที
เออ จำได้บ่ดิ
เอา มันคือมานั่งซอยจุนำ
เออ ในบ้าน อยู่ในบ้านนี่แหม
จำบ่ได้แล้วบัดนี้
โอ้ จำได้ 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 โอ้
เจ้ายังพาเราไปซื้อเนื้อ
เออ อยู่ร้านชนะไฟฟาร์ม จำได้แล้ว เออ
นั่น น้องชายเออนะ อ้าย ไปคือผู้การเออ
ที่ โอ้ ออกเข้มกัน โอ้ ครับ อ๋อ
อ้ายเจ้าได้กิน
เดี๋ยว
แม่น